อ่าในที่สุดนะฮะวันที่พวกเรารอคอยหรือบางคนไม่รอคอยนะฮะเพราะว่ามันเป็นเกมที่ค่อนข้างตึงเครียดมากๆนะฮะแดงเดือดในครั้งนี้นะครับผมผมเชื่อว่าหลายๆคนวันนี้นะแฟนผีนะจะจิตใจไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัวนะฮะบางคนอาจจะเริ่มตั้งแต่เมื่อคืนนี้เลยก็ได้นะฮะนอนไม่หลับนะครับผมก็ยังไงวันนี้เรามาคุยกันก่อนเกมนะฮะว่า รูเบน อโมริมจะจัดตัวยังไงหลายๆคนก็มองเกมนี้ว่าแมนยูมีสิทธิ์จะไปเก็บชัยชนะได้เหมือนกันหากทำสิ่งเหล่านี้ได้ในเกมนี้นะฮะยังไงก็มานั่งคุยกันในวันนี้นะครับผมก่อนเกมคืนนี้นะครับผม พูดถึงความพร้อมของทั้งสองทีมนี่เรียกได้ว่าผมว่ามันไม่มีความแตกต่างกันเลยนะครับคือนักเตะของทั้งสองทีมตอนนี้ค่อนข้างพร้อมมากๆนะฮะตัวเจ็บต่างๆที่ตอนแรกมีข่าวมาว่าลิเวอร์พูลมีตัวเจ็บเยอะกว่าแต่เอาไปไปมาๆนะพอถึงเกมจริงๆก็กลับมาได้เกือบหมดเลยนะมีแค่อาริซองคนเดียวที่กลับมาไม่ได้นะครับก็เป็นโกคู่บุญของเขานะฮะวันนี้ก็เป็นโชคดีของเราแล้วกันนะฮะว่าเขาไม่มีโกมือหนึ่งนะครับแต่ตัวอื่นก็เรียกได้ว่าฟิตเปรี้ยพร้อมสุดๆนะฮะตัวที่เราต้องกลัวมากๆในวันนี้คือทางด้านของโมซาร่านะฮะเราจะปล่อยโอกาสให้เขาเล่นไม่ได้เลยนะฮะเพราะเขาเป็นหนึ่งคนที่สถิติสูงมากนะฮะในการทำประตูยูไนเต็ดนะครับแล้วก็สร้างความปั่นป่วนให้กับแนวรับของยูไนเต็ดอย่างสูงมากๆเลยนะครับผมอ่ะทีนี้เรามาเริ่มประเด็นนี้ก่อนเลยแล้วกันนะฮะว่าทำไมหลายๆคนถึงบอกว่าเกมนี้มีเปอร์เซ็นต์เป็นไปได้ที่แมนยูจะไปเก็บแต้มออกมาจากแอนฟิลด์ได้นะครับผมว่าหลักการง่ายมากนะฮะหากเราตั้งเกมรับได้ดีนะฮะและเราเน้นการ counter attack นะครับเพราะที่ผ่านๆมาเนี่ยหงแดงเนี่ยโดนแมนยูสวนกลับแล้วก็ทำประตูได้แต่ว่าถ้าเราวัดกันตัวต่อตัวแล้วผมว่ายูไนเต็ดค่อนข้างจะเสียเปรียบหงแดงมากๆนะฮะตัวของเขาเหนือกว่าเราเยอะมากๆนะครับผมก็นั่นแหละฮะเราจะต้องเน้นความแน่นอนในการจ่ายบอลแล้วก็แนวรับของเราถ้าหากว่าไม่พลาดมีสิทธิ์เปอร์เซ็นต์สูงมากๆที่เราจะสวนกลับได้นะฮะเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาเรายังไม่มีไบอาเนโมโมยังไม่มีคุนย่านะฮะเมสันเมาส์ของเราก็ยังไม่ได้เก่งกาจเหมือนตอนนี้นะครับผมแล้วก็เรายังไม่มีกองหน้าเป้าอย่างเบนจามินเชสโกและยังมีเซเน่ราเมนนะฮะโกที่มีแววมีทรงมากๆนะครับแล้วก็คาดว่าวันนี้จะเป็นตัวจริงด้วยดังนั้นขุมกำลังของปีศาจแดงของเราเนี่ยผมว่ามันมีความพร้อมมากกว่าฤดูกาลที่ผ่านมาค่อนข้างเยอะนะครับแต่มันไม่ได้การันตีว่าเราจะไปเก็บชัยชนะได้นะหากเราพลาดกันเยอะนะครับผมแล้วก็เกมสวนกลับถ้าหากว่าเราไม่สามารถปิดสกอร์ได้ค่อนข้างลำบากแต่สถิติไม่เคยโกหกใครนะฮะในฤดูกาลนี้ยังคงเป็นทีมที่มีแนวรุกที่ดีอันดับต้นๆนะครับอันนี้เราพูดถึง เปอร์เซ็นต์การครองบอลเพื่อขึ้นไปทำประตูนะฮะยังคงสูงสุดอยู่นะครับผมแต่ว่าแค่ว่าเรายิงประตูกันยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับผมเราก็เลยยังอยู่อันดับกลางๆตารางอยู่นะฮะสถิติตัวนี้มันบ่งบอกอะไรมันบ่งบอกถึงการที่เรามีแนวรุกที่เริ่มดีขึ้นมากๆนะครับเป็นแถวหน้าเลยนะฮะแค่ว่าเราจบสกอร์ไม่ได้แล้วก็เสียประตูด้วยการพลาดกันง่ายๆนะครับเนี่ยที่ผมบอกว่าถ้าหากว่าเราสามารถแก้จุดบอดของเราตรงนี้ได้นะเกมรับเล่นให้เหนียวลงมารับรับทั้งทีเนี่ยเวลาเจอหงเนี่ยต้องแพ็คห้าเลยนะฮะคือสามแล้วก็วิงแบ็กสองตัวต้องลงมาช่วยรับเลยไม่งั้นโดนทะลุทะลวงแน่นอนนะฮะแล้วก็ทีเด็ดของเราคือการ counter attack นะครับซึ่งตอนนี้การ counter attack ของเราประสิทธิภาพสูงขึ้นเยอะมากๆนะฮะหลังจากที่มีไบอาเนบูโมมานะครับเอบูโมเนี่ยเป็นหนึ่งคนที่เป็นตัวไว้ใจได้ของพวกเรานะฮะเก็บบอลได้ดีแล้วก็มีทีเด็ดที่ขาดในการทั้งจ่ายแล้วก็ทั้ง sprint วิ่งเร็วนะฮะแล้วก็เป็นหนึ่งคนอ่ะผมที่ฝากความหวังให้เขาได้นะครับแล้วก็เรายังมีเบนจามินเชสโกที่มีความสูงถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าเซนติเมตรนะครับก็เป็นอะไรที่มีลุ้นอยู่นะครับผมถ้าหากว่าเรารับและ counter attack ได้ดีนะครับทีเด็ดของเราวันนี้มันคงจะมีได้แค่นี้นะฮะแล้วก็คงเป็นเกมที่เหนื่อยมากๆนะครับเพราะว่าหงแดงน่าจะมาแบบจัดตักจัดเต็มแน่นอนนะฮะเกมนี้คือเปอร์เซ็นต์เป็นไปได้ที่เราจะไปเก็บผลชัยชนะออกมาจากแอนฟิลด์ได้เนี่ยมันคงยากมากๆจริงๆครับทีนี้เรามาดูถึงสิบเอ็ดตัวจริงกันหน่อยแล้วกันนะครับว่าเกมนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับมาเรามาเริ่มกันที่หน้ากระดานเปล่าๆอย่างนี้เลยแล้วกันนะฮะวันนี้เป็นนัดที่แปดนะครับของแมนยูและลิเวอร์พูลนะฮะก็เตะกันที่สนามแอนฟิลด์นะฮะในค่ำคืนนี้เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับเรามาเริ่มกันที่ตำแหน่งของโกก่อนแล้วกันนะฮะผมว่าโกไม่น่าจะพลาดไปกว่านี้แล้วนะครับทุกคนก็ฟันธงว่าน่าจะเป็นทางด้านของเซนเน่ราเมนนะครับก็น่าจะเป็นโกคนแรกของเราแน่นอนนะฮะมือหนึ่งทีนี้แบ็คของเรานะผมเดาว่าน่าจะเป็นอันนี้ผมเดาแล้วก็อิงความจริงไปด้วยแล้วกันนะฮะว่าจะเป็นใครบ้างซ้ายเนี่ยไม่น่าพลาดน่าจะเป็นลูกชอนะฮะแล้วก็ตรงกลางเนี่ยผมว่าก็น่าจะเป็นทางด้านของเดลิกนะครับผมเดลิกก็น่าจะอยู่ตรงกลางแน่นอนนะครับเพราะผลงานที่ผ่านมาเขาค่อนข้างจะดีมากๆนะครับส่วนฝั่งขวาของเราผมก็คาดเดาว่าอาโมริมจะให้โยโรลงนะฮะเพราะเขาเด่นทั้งรุกและรับนะครับผมทีนี้วิงแบ็กตำแหน่งเจ้าปัญหาของเรานะฮะถ้าหากเป็นอย่างนี้ก็จะดีนะฮะก็คือด้านขวาเป็นอามัดเดียโรนะฮะส่วนด้านซ้ายเนี่ยหลายๆคนไม่ชื่นชอบสิ่งนี้แน่นอนนะนั่นก็คือ ผมว่าอาโมริมจะจัดดิโก้ดาโลลงอย่างแน่นอนนะเพราะว่าถ้าเทียบดาโลกับดอกูเนี่ยผมว่าพลังงานของดาโลดีกว่าเปอร์เซ็นต์การเปิดใช่ฮะว่าดาโลเปิดก็ไม่ได้ดีดอกูก็ไม่ดีเหมือนกันแต่ผมว่าหลายๆครั้งวันนี้เราอาจจะพึ่งลูกทุ่มไกลของดาโลได้นะครับเพราะว่าหงแดงก็โดนลูกทุ่มไกลแล้วก็เสียประตูอยู่บ่อยครั้งนะครับที่ผ่านๆมานะฮะทีนี้ตำแหน่งตัวกลางตัวรับนะฮะคนนี้ก็ไม่พลาดแน่นอนนะทางด้านของบรูโน่เฟอร์นันเดสนะครับแต่ตรงนี้มีจุดสังเกตอยู่หนึ่งอย่างนะครับว่าเราจะได้ทางด้านของคาเซมิโร่ลงหรือทางด้านของอูกาเต้นะฮะ แต่ตามข่าวแล้วผมว่ายากมากๆที่จะเป็นคาเซมิโร่นะครับเพราะว่าคาเซมิโร่เพิ่งไปเล่นทีมชาติมาสองนัดนะฮะแล้วก็ลงไปเก้าสิบนาทีทั้งสองนัดเลยตอนกลับมาเก็บตัวที่แคริงตันที่ผ่านมาก็มีการให้พักเพิ่มเพื่อนๆเริ่มลงซ้อมก็วันอังคารแต่คาเซมิโร่ก็ยังไม่ได้ลงนะฮะทางด้านของรูเบน อโมริมให้พักก่อนมันก็เป็นไปได้สูงมากที่จะไม่ใช่คาเซมิโร่นะฮะผมขอเดาไว้ว่าเป็นทางด้านของอูกาเต้นะครับลงมาแทนทางด้านของคาเซเมโร่นะครับผมก็เหนื่อยแน่ๆนะฮะอูกาเต้ไม่เด่นในเลมในเกมรุกเลยนะครับเขาเป็นคนที่เล่นเด่นอย่างเดียวคือเกมรับคือเป็นคนมีพลังงานในการวิ่งไล่สูงแต่ในการทำเกมขึ้นไปเนี่ยเหนื่อยแน่ๆนะครับแล้วเขาก็ชอบเล่นยากแล้วก็มักจะพลาดทำให้ทีมเสียประตูอยู่บ่อยครั้งนะครับผมอ่าก็ต้องวางตัวไว้อย่างนี้ก่อนแล้วกันนะครับทีนี้ทางด้านของเกมรุกของเรานะฮะคนนี้วางไว้เลยนะฮะไบอันเอมบูโมเนี่ยชัวร์ๆพันเปอร์เซ็นต์นะครับว่าอยู่แน่นอนนะครับส่วนทางด้านของฝั่งมันก็จะมีทางด้านของเมาส์กับมาทิอุสคุนยาตรงนี้เสียงของแฟนบอลจะแตกออกเป็นสอง สองทางแล้วบางคนก็บอกว่าชอบคุนยามากกว่าบางคนก็บอกว่าเมาส์ดีกว่าแต่สำหรับผมผมเดาทางรูเบนอโมริมไว้ในวันนี้ว่าน่าจะเป็นทางด้านของเมาส์ลงก่อนในครึ่งแรกนะครับแล้วถ้าเกิดเกมมีอะไรยังไงแล้วค่อยเปลี่ยนตัวพลังงานอย่างแมทธิวคุนยาลงมาในตอนครึ่งหลังแทนนะครับผมเพราะสถิติที่ผ่านมาของเมาส์ผมว่าเขาเล่นได้ดีมากๆนะฮะถ้าเราเปิดใจมองเกมเขาดีๆเนี่ยเขาเป็นคนที่มีพลังงานในการ pressing สูงมากๆนะฮะแล้วก็จ่ายบอลง่ายเล่นง่ายและที่เด็ดที่ขาดในการยิงของเขาก็ไม่ธรรมดานะฮะถ้าเทียบกับมาเทอุสคุนย่าแบบหมัดต่อหมัดแล้วตอนนี้เมาส์ดูมีภาษีสูงกว่าคุนย่าพอสมควรเลยนะครับผมนะทีนี้ตัวสุดท้ายของเราก็ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเดากันนะฮะยังไงก็เป็นคนนี้แน่นอนนะฮะเบนยามินเชสโกลงเป็นตัวจริงแน่นอนนะครับผมทุกคน เนี่ยสิบเอ็ดตัวจริงมันจะออกมาประมาณนี้นะฮะตำแหน่งที่ผมเป็นห่วงก็จะมีทางด้านของลุคชอนะครับผมกลัวว่าเขาจะมีความเร็วไม่พอมีความน่าเป็นห่วงเป็นความเป็นความน่ากังวลแล้วกันว่า อาจจะเอาทางด้านของซาร่าไม่อยู่นะครับวันนี้ซาร่ามาเต็มแน่นอนนะฮะเป็นหนึ่งตัวที่ผมบอกแล้วว่าถ้าเราประกบซาร่าไม่อยู่วันนี้เกมรับเราแย่แน่ๆนะครับถึงแม้ว่าใครจะบอกว่าซาร่าตอนนี้ drop ฟอร์ม drop ลงอ่ะแต่ผมว่าเวลาเขามาเจอแมนยูจริงๆเขาไม่ธรรมดาแน่นอนนะคนนี้ต้องเฝ้าระวังไว้เลยนะฮะไหนจะมีฟอร์เรนเวสอีกคนหนึ่งที่ยังทำประตูให้หงไม่ได้ อีซักอีกคือมันมีความอัดอั้นหลายๆอย่างของหงแดงนะครับที่มันมีเปอร์เซ็นต์เป็นไปได้มากๆที่เขาจะมาลงที่ยูไนเต็ดของเราในวันนี้นะครับแอนฟิลด์ไม่ใช่เรื่องง่ายอยู่แล้วเกมนี้โหดสำหรับพวกเราแน่ๆนะครับแต่ถ้าหากว่าเราสามารถเก็บชัยชนะออกมาได้หรืออย่างน้อยเสมอออกมาเนี่ยมันก็ถือเป็นชัยชนะของพวกเราแล้วนะครับผมไม่ง่ายแน่นอนอย่างที่ผมบอกแต่มันไม่ใช่ไม่มีความหวังมันมีความหวังได้เสมอนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะฮะ Visa Channel นะฮะจะออกไปชมเกมนอกสถานที่ครั้งแรกของช่องเลยนะครับเราจะไปเจอกันที่ ร้าน BrewaveRatchada นะครับซึ่งเขาก็สปอนเซอร์ให้กับช่อง Visa Channel ด้วยนะครับต้องกราบขอบพระคุณมาณที่นี้ด้วยนะครับผมยังไงก็เดี๋ยวไปเจอกันที่นั่นนะฮะมีทั้ง influ ของแมนยูและลิเวอร์พูลรออยู่ที่นั่นหลากหลายคนมากๆนะฮะวันนี้ก็จะเจอกับเพื่อนๆหลากหลายมากๆนะฮะใครที่ยังอยากจะไปเชียร์พร้อมกันนะครับตอนนี้ยังพอมีที่นั่งอยู่นะฮะยังไงก็ลองทักร้านไปดูนะฮะว่าพอมีที่นั่งอยู่หรือเปล่านะส่วนใครอยากมานั่งกับ Visa Channel ลองติดต่อ inbox มานะครับเพื่อจะยังพอมีที่อยู่นะโต๊ะผมอย่างที่บอกเกมนี้ยากแน่นอนแต่เรามีความหวังนะครับทุกคนยังไงก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในการใช้ชีวิตมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเกมฟุตบอลเป็นเพียงเกมกีฬานะฮะอย่าซีเรียสมากนะครับผมแพ้ก็คือแพ้ชนะก็คือชนะยอมรับกันไปครับผมแพ้ก็อายชนะก็ดีใจแค่นั้นนะครับผมยังไงก็พบกันคืนนี้นะครับสำหรับตอนนี้ก็เตรียมตัวนะฮะเดี๋ยวเราเตรียมตัวไปเจอกันที่ร้านนะครับผมแล้วก็สนุก enjoy กับเกมเกมนี้นะฮะแดงเดือดครั้งที่สองร้อยกว่าแล้วนะครั้งนี้นะครับผมยังไงก็เจอกันนะครับสวัสดีครับ